โรคเบาหวานเป็นแล้วเป็นเลย จริงหรอ คำตอบก็คือไม่จริง มันยังมีสิ่งที่เรียกว่าภาวะเบาหวานสงบอยู่ ซึ่งก็คือภาวะที่คนไข้เบาหวานสามารถลดการใช้ยาหรือไม่ต้องใช้ยาเลย แต่ยังสามารถรักษาระดับน้ำตาลให้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีได้ โดยหลักการก็คือการทำให้ตับอ่อนของเรากลับมาทำงานได้ดีอีกครั้ง เมื่อตับอ่อนกลับมาทำงานได้ดี การหลั่งอินซูลินจะเพิ่มมากขึ้น และนำไปสู่การสงบลงของภาวะดื้ออินซูลินนั่นเอง ข้อดีของภาวะเบาหวานสงบ 1. ลดการใช้ยา แต่ใช้การปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตแทน ทำให้ช่วยลดผลข้างเคียงจากยาเบาหวานได้ 2. นอกจากจะลดผลข้างเคียงจากยาแล้ว ยังช่วยประหยัดเงินที่ต้องเสียไปกับค่ายาได้อีกด้วย 3. ผู้ป่วยที่อยู่ในภาวะเบาหวานสงบ จะไม่จำเป็นต้องมาโรงพยาบาลบ่อยๆ เน้นที่การดูแลตนเองจากบ้านแทน ทำให้ช่วยลดภาระในการต้องเดินทางมาโรงพยาบาล 4. ลดระดับน้ำตาลในเลือด ผู้ป่วยกลุ่มนี้จะมีระดับน้ำตาลในเลือดต่ำลงจนอยู่ในเกณฑ์เดียวกับคนปกติที่ไม่เป็นโรคเบาหวาน 5. ลดไขมันไม่ดี ซึ่งก่อให้เกิดโรคหลอดเลือดหัวใจ และไปเพิ่มไขมันดีในร่างกายของเรา ปัจจุบันทางโรงพยาบาลด่านขุนทด มีคลินิกเบาหวานหายได้ เพื่อจะช่วยให้ผู้ป่วยเบาหวานเกิดภาวะเบาหวานสงบ ผู้ที่สนใจสามารถติดต่อเข้าร่วมโครงการได้ที่ คลินิกเบาหวานหายได้ที่ชั้น 1 ฝั่งโรงพยาบาลใหม่ ทุกวันพฤหัสบดี 8-12 น.โดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ